สวัสดีครับ นี่เราก็อยู่กันที่ชลบุรีนะครับ วัดหน้าวัดศรีตลาดหน้าวัดศรี อมตะ นคร กับ มหกรรมรถแห่นะครับคอนเสิร์ตรถแห่4คันครับ จอบฟ้อน ออนทัวร์ แล้วก็ชอช้างมิวสิกดาวเชียงเดือนยองเบามิวสิก อันนี้เราก็เดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แดดแรงมากครับนี่ก็สนามนะครับ พื้นที่ตรงครับ ขออนุญาตว่าเป็นภาษาอีสานนะครับเนาะ เพราะว่ากกลิ้นแข็ง อันนี้ครับนี่ร้านตลาดนัดนะครับร้านตลาดนัด พื้นที่ดีครับผมครับเป็นคอนกรีตครับ เป็นคอนกรีต มาเป็นคันแรกครับถึงเป็นคันแรกครับ สงสัยวิ่งเร็วนะครับถึงมันคันแรกครับแต่ไม่ใช่ครับออกมาตั้งแต่6 โมงเย็นครับถึง6 โมงเช้าครับ เดี๋ยวพากันดูเบิ่งครับว่าการเป็นอยู่นักดนตรียังไงครับ หลังจากห่างหายไปหลาย น่าจะ2 ปีเต็มครับ โควิดครับ เลยบ่ได้มาครับอันนี้เป็นครั้งแรกครับที่ลงมา จังหวัดชลบุรีครับผมครับ กับรถแห่4คันครับ อันนี้ก็เซ็ตขุมพลังนะครับ มาเบิ่งขุมพลังครับ อันนี้ ขุมพลังเรานะครับ ครับมอนิเตอร์ก็จะเป็น AJ ครับผมครับส่วนครับแหลม จะเป็น PX5 ครับ
ฟ้าแดง
เสียงกลางจะเป็นทาร์ปครับทาร์ปเปลี่ยนตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นใช้ทาร์ปแล้วครับทาร์ป D-Tech 2004ครับผม อันนี้ครับระบบเครื่องเสียง Mix X32 Black อันนี้จุดขุมพลังเบสของเราครับ ทาร์ปเมกา 9004ครับผมกับวอล์กครับ มานี่
เอาวันแชทผู้บ่าว
เจอกันแน่นอนครับมือแรงครับผม ฝากติดตามผลงานเด้อครับจอบฟอนออนทัวร์อันนี้หน่วยที่5ครับนำมาเมื่อนี้ อันนี้
เนี่ยพี่กำลังเลื่อนหาในโอเบิ้ลเป็นสมาชิกก็ได้ ถ้าพี่ไปเลื่อนอันนั้นน่ะ
ตอนนี้นะครับงดเว้าพื้นนะครับงดเว้าพื้นนะครับตอนนี้เป็นเอาถ่ายคลิปลง ช่อง YouTube นะครับ
ช่องไหนนี่ ช่องไหนคะ
ช่องจอบฟอนพา บ่มีฟิเชียลดอกพามั่วนี่
มีไม่เที่ยวดอก
อันนี้ต่อไปช่องนี้เป็นจอบฟอนเขาค่ายครับในการเดินทางครับพาเขาค่าย
สวัสดีค่ะ
ต่อไปนี่คิดว่าซื้อแนวกินครับเสียเอาเบ็ดมาตกแล้วมาปิ้งกินอยู่รถนี่ครับจึงเอา หม้อหนึ่งเขามาพร้อม
ดูสมาชิก
โอ้ก็มันหูมาตะเวนปะนี่พาไปล่าปลาฉลามแล้วนี่มีแต่มือฉมังมาเลย
เอาเบรก
ต้องไปทะเลแล้วล่ะ
นี่ไงเจอ
กันว่าไปสร้างบ้านอยู่นะกินอยู่หนองปลาแดกของข้าวจนเบิด
น้อง
ปลาสีดับ
ปลาสีดับแล้วครับ อันนี้นักร้องหนุ่มของเรานะครับบ่าวเถิดศักดิ์อีสานศิลป์ครับ
ขอฉายาดิขอฉายา
ผมกับนักร้องหนุ่มเสียงตะกุกตะกักเทิดศักดิ์อีสานศิลป์
นี่
นี่ เสียงตะกุกตะกัก
เกิดได้นี่
ตะกุกตะกักกันมาว่ะ
โอ้ติดตามมาด้วยสุดยอดนักดนตรีนะครับ
มือคีย์บอร์ดเสียงตองแต่งพี่แดง
ครับ
มือคีย์บอร์ดเสียงตองแต่งพี่แดงคนเดิมครับ
รับประกันความนัวครับรับประกันความนัว
สายแดงคีย์บอร์ดนัว
สายซูมนะครับผาแดงนี่ครับซูม
สายซูมสายขยายยังไง
สายซูม อันนี้ก็หัวหน้าผู้นำทีมงานนะครับ
สวัสดีค่ะ
มีฉายาบ่ฉายุหัวหน้ายังก็จมมหัศจรรย์จารุวรรณเสียงระฆังทอง
บอกว่ากล่าวเลยฉายาเนี่ย พี่ต้องบอกเอง
อันนี้ว่านัวหัวมวนนะครับนี่ครับบรรยากาศนะครับมาถึงแล้ว นี่ครับเตรียมตัวกันครับกินสมโมเมนต์ยังนะครับเตรียมตัวครับยาระบายครับ เตรียมตัวของน้ำครับ
ม่วงเบิดไปหลายหรอ
มองหมดไปหลายแล้วครับ
เบิดส่วนหนึ่งแล้วว่ามองรักมาจากโรงงานน่ะ
โอ้ตายอยู่แบบ
ฝากกันด้วยครับ
กินแล้วเพื่อมาทะลุในการเล่น
อย่าบอกว่าเล่นเป็นว่าเพียงหนึ่ง ผาแดงหายไปบ้า
วันนี้พี่ผาตั้ง
ก้อนที่หายก็ต้องมีกินออกมาก็ละ
จะคน วันนี้พี่ผามีไหมคน
อ๋อ โปรโมทผาแดงมาใครต้องการอยาก
โอ้โอ้มือ
ใครอยากเป็นผู้จัดการมือคีย์บอร์ด
ตอนนี้ รับสมัครผู้จัดการมือคีย์บอร์ดครับ
ประจำหน่วยฮะ
รับประกันความนัวดีครับนัวทุกอย่างนะครับเล่นคีย์บอร์ดก็นัวครับ สาวๆก็นัวครับ
จบละ
อันนี้ก็ทั้งโซเฟอร์ทั้งมือ mix นะครับ
มือมิกนี่แฮงตัวจะขาดเลยครับมือมิก
เอ๊ะอยู่ในกลุ่ม
บอยบอย
FC บักตน FC บักเผาหมดแล้วครับมัน แชร์อย่างเดียว
ไปพูดใดก็พอ
เสียงหัวนี่
ตาหัก
เดี๋ยวไว้ซับมินเอาก่อนนะครับเนาะ ฝากนะเด้อครับช่องนี้ครับ อันนี้เป็นการเป็นอยู่ของทีมงานเรานะครับอยู่ง่ายกินง่ายครับ กันมีกินก็กินครับบ่มีกินก็นอนครับ
นิ่งนิ่งคือหลับขยับ
นี่คือรับครับคือกินครับ
ขยับคือตื่นมากิน
ครับ ห้องน้ำนี่บ่เข้าก็ได้ครับ ขวดโออิชิอัดเลยครับ เถียงเออ
เออ
อยู่ง่ายกินง่ายครับ ถ่ายง่ายพร้อมครับ ดีบ่ขี้หัวหน้าเมียนอีก ต่อไปกัน ต่อไปนี่ต้องมีรูปแบบเลยนี่ ต้องรถห้องน้ำในตัวด้วยเนี่ย
น้ำในตัวเลยครับ
ครับ
คันสิเป็นแบบนั้นก็คือสิซื้อแพมเพิร์สให้ผู้อ่านเลยอะ
ไม่ถุงชูชีพเลยนะ
รับผิดชอบเลย รับผิดชอบเลย ครึ่งหนึ่ง
ใครอะ
ครับผมครับ เอาไว้ส่ำนี้ครับ ฝากติดตามช่องด้วยนะครับ